Toyota Fortuner นะครับ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะ เงินเดือน หมื่นห้าหมื่นแปด ซื้อได้ ซื้อเงินสดก็คุ้มได้รถเจ็ดที่นั่งนะครับ ไปใช้งานคันนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ ก็ วันนี้ผมมีรถรุ่นใหญ่ นะครับ ก็ตามคอนเซปต์อยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้ผมมีรถ พี พี วี นะครับ ต้องบอกว่าราคานี่จับต้องได้นะเงินเดือน หมื่นห้าพัน ก็ซื้อคนเดียวได้เลย นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับแต่ก่อนจะพาไปชมฝากกด Subscribe นิดนึงนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคันที่อยู่ขวามือของผมนะครับคันนี้เขาเรียกว่าโฉมหน้ายักษ์ นะครับ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด นะคันนี้เป็นเบนซินนะครับปี สองพันแปด นะครับราคาเสนอขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเงินเดือน หมื่นห้าพัน หมื่นแปดพัน ก็ซื้อคนเดียวจบได้รถเจ็ดที่นั่งนะไปใช้งาน นะครับเครื่องยนต์เบนซินจริงๆแล้วขับดีมากเลยนะนิ่มนะมันจะไม่ค่อย กระตื้อกระตากเหมือนเครื่องยนต์ดีเซล นะด้วยราคากับตัวรถแบบนี้ผมมองว่าคุ้มมาก สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไปกันได้ทั้งบ้าน นะครับยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ detail คันนี้นะคือโฉมหน้ายักษ์นะครับเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ไฟหน้าเบิกใหม่ นะไฟหน้าเบิกใหม่ให้เลยเนี่ย เป็นโปรเจคเตอร์ นะโคมใส่ปิ๊งเลยตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับมันจะมี จุดที่ต้องเก็บงานบางจุดนะเดี๋ยวผมแจ้งนะตัวกระจังเนี่ยเดี๋ยวต้องเบิกใหม่ นะครับนะไฟหน้าเบิกใหม่มาแล้วนะครับตัวรถเป็นสีบรอนซ์นะครับสวยๆนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะตัวนี้ก็มีการตกแต่งมาก็จะมีตัวล้อ นะครับที่เป็น ที อี ก้านยกนะตรงนี้ก็เป็นเลเซอร์มานะ แล้วก็ฝาครอบล้อที่เป็นของเลแล้วหัวน็อตที่เป็นของเลนั่นเองนะครับ ที่ครอบคาลิปเปอร์อย่างดียางปียี่สิบ นะครับก็ต้องบอกว่าลงตัวนะโป่งลงโป่งล้ออะไรต่างๆนะครับเนี่ยบางๆเลยเนี่ยฟังเสียงนะ สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Toyota Fortuner นะครับจริงๆใน ยุคปัจจุบันเนี่ย ตัวที่เป็นโฉม All New ก็มีนะเครื่องยนต์เบนซินแต่ว่าน้อย นะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดานะแต่คันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับสี่ speed นะเครื่องยนต์เบนซินนะเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะ สองจุดเจ็ด นะครับแต่ว่าออปชั่นนะไม่ด้อยค่าไปกว่ากันนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับมีกล้องมีจอทัชสกรีนมีอะไรให้หมดเลยนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าสภาพตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะมีอะไรบางอย่างที่เราต้องสั่งเข้ามานะอย่างเช่นคันนี้บันได เดี๋ยวเราจะติดบันไดเพิ่มไปให้ นะบันไดนะครับแล้วก็ ต้องเก็บสีบนหลังคานิดนึง นะเพราะว่ารถสีมันด้านนะตรงหลังคานะอันนี้แจ้งก่อนเลยนะครับแต่ว่าพวกกันศาสตร์ทุกอย่างเดิมหมดเนี่ยสครับพงสครับเพจเสา A เสา B เดิมหมดกระจกโตโยต้าแท้นะครับแหลกหลังคานะเดิมๆนะครับดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นดัมนะคือรถ พี พี วี เนี่ย ถ้าไม่เน้นปีนะถ้าเรื่องการใช้งานนะผมบอกเลยว่าเหมือนกันหมด นะครับไม่ว่าจะเป็น Pajero มิว เอ็กซ์ นะโฉมเก่าโฉมใหม่ Fortuner ตัวเก่าตัวใหม่นะเอาที่เราใช้แล้วเรารู้สึกสบายใจมากกว่า สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับซื้อเงินสดก็คุ้มจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะพร้อมส่งมอบนะครับกับ Toyota Fortuner เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะรถสวยๆนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้ก็มีกล้องมาให้เรียบร้อยนะติดเพิ่มมานะเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุด นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบเก่าอยู่นะเป็นแบบ แอล อี ดี นะถ้าไฟโฉมแชมป์ไฟมันจะเป็นกลมๆอันนี้เขาเรียกโฉมหน้ายักษ์ไฟมันจะเป็นเหลี่ยมๆก่อน นะครับแล้วพอเปิดเข้ามานะครับก็รถปีศูนย์แปดแต่ถ้ายังอยู่ในสภาพนี้สีนี้นะผมบอกเลยว่าสวย นะครับ รถเพิ่งเข้ามานะ เบาะยังไม่ได้ทำพรมยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ดูดฝุ่นสียังไม่ได้ทำอะไรเลยตัวนี้เป็นรถเข้ามาใหม่จริงๆนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับเห็นไหมเพชรอาร์คเดิมสติกเกอร์ป้ายแดงยังอยู่ นะครับรอยต่อหลังคาทุกอย่างน็อตเดิมหมด นะครับ นะรถสวยๆเลย สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทกับรถเจ็ดที่นั่ง นะครับ ตัว Fortuner โฉมเนี้ย นะถึงเป็นปีศูนย์แปดนะแต่ดูนะพวกลักษณะตัวเบาะ นะครับมันก็แขวนข้างแล้วนะแล้วก็แอร์มันมาอยู่ตรงนี้แล้ว นะถ้าปี Fortuner โฉมแรกแอร์มันจะอยู่ด้านข้าง ถ้าตัวแรกๆแอร์มันจะอยู่ด้านข้าง นะภายในก็จะเป็นโทนสีเบจทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันนะครับว่า ปีศูนย์แปดข้างในเป็นยังไงนะ พอเข้ามานะก็เห็นได้เลยว่าสภาพตัวรถก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวเบาะตรงไหนที่มีลายงา มีฉีกขาดเราก็ต้องปรับสภาพให้ใหม่ นะครับอันนี้ผมแจ้งเลยนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะถ้าใครอยากซื้อเงินสดก็เดี๋ยวเก็บงานให้ทั้งคันใครอยากจัดไฟแนนซ์ก็เก็บงานให้ทั้งคัน นะลักษณะการพับของตัวเบาะก็ เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนตัวปัจจุบันเลยนะครับเป็นพันพับแล้วมันก็สวิงสองฝั่งนะพับลงมาอย่างนี้เก็บของได้เยอะๆนะครับแอร์ก็จะแยกตู้กัน แอร์เหมือนโฉมแชมป์ แอร์จะอยู่ด้านบนหลังคา มีตอนหน้าตอนกลางตอนหลัง นะครับคันนี้ก็มีพรมเข้ารูปมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับถ้าใครสนใจนะตัวแผงประตูก็เป็นสีเบจ นะครับตัวแผงประตูก็เป็นสีเบจคันนี้เลขไมล์น้อยนะแสนกว่าเอง นะเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับเบาะคนนั่ง manual นะครับเกียร์เป็นสี่ speed นะเกียร์อัตโนมัติสี่ speed นะครับไฟหน้าเปิดปิด manual นะครับที่ปัดน้ำฝน manual นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับวิทยุนะ นะครับแล้วก็เลือกดูโหมดต่างๆตามหน้าจอนะครับเดี๋ยวพวงมาลัยเราก็เก็บงานให้ นะคันนี้นะเลขไมล์หนึ่งแสน สี่หมื่นหกพันนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นี่เครื่องเบนซินสตาร์ทอย่างนี้เงียบอย่างนี้เครื่องเดินนิ่งอย่างนี้ นะครับไมล์แสนสี่นะครับหน้าจอ ใส่มาเป็นของ Pioneer นะครับแสดงกล้อง ต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ได้หมดระบบแอร์เป็นออโต้ นะครับระบบแอร์เป็นออโต้นะครับปรับอุณหภูมิได้นี่ สบายสบายเย็นๆนะครับปุ่มเปิดแอร์หลังอยู่ข้างล่างนี่อยู่ตรงนี้อันนี้เป็นเซ็นเซอร์นะอันนี้ปุ่มเปิดแอร์หลัง นะครับอันนี้เจ้าของเดิมแกก็อาจจะติดพวก เครื่องเสียงนิดๆหน่อยๆนะครับก็ แจ้งเลย สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับสภาพนี้รถสวยๆ นะครับ นะเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะ สองจุดเจ็ด นะครับว่า จะโดดจะเด่นจะเป็นยังไงนี่เปิดมาสะดวกสบายนะมีค้ำโช้คให้เรียบร้อย นะครับดูโครงสร้างตัวรถ นะครับตัวนี้ไม่ต้องไปดูมันเพราะว่าใส่ค้ำโช้คมายังไงมันก็ต้องถอดอยู่แล้วนะเพราะว่าค้ำโช้คมันสอดเข้าไปตั้งแต่ดูด้านใน แล้วก็ดูคานด้านข้าง เนี่ยพวกแก้มเนี่ยเดิม นะครับ หน้าเป็นไงเดิม นะเดี๋ยวเราสปารถให้ใหม่นะครับใหม่เอี่ยมกริปแน่นอนนะครับรถสวยๆนะดูนะ เนียนเลยคันนี้นะครับ สามแสน หกหมื่นห้าพัน บาท กับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดเจ็ด นะครับ วี วี ที ไอ เป็นเครื่องยนต์เบนซินปี สองพันแปด เลขไมล์แสนสี่นะครับถ้าใครสนใจอยากได้หน้ายักษ์ไปดูแลต่อก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาดูรถทดลองขับได้เลยที่บริษัททอโต้นะครับติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์หกสิบ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเนททอโต้นะครับกับเจ้าตัวหน้ายักษ์คันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ